สวัสดีครับ ผมขอแนะนำโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เครือข่ายผู้เลี้ยงโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาระบบการเลี้ยงตามห่วงโซ่อุปทานครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการบริการวิชาการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประสานงานวิจัยอุตสาหกรรมและชุมชน หรือที่เรียกว่าซีโร่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ซึ่งโครงการนี้เริ่มจากการก่อตั้งเครือข่ายผู้เลี้ยงโคเนื้อเพื่อช่วยพัฒนาระบบการเลี้ยงและการตลาด หลังจากนั้นได้มีการส่งเสริมการเลี้ยงการจัดการและการให้อาหาร และมีการช่วยในการตอนและการส่งโคเนื้อที่ได้รับการขุนเรียบร้อยแล้วไปสู่สหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ที่มีการขายวัวในระดับประเทศทำให้ราคาวัวนั้น ดีขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการเสวนาในพื้นที่ซึ่งได้จัดในพื้นที่ต่างๆในอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นอำเภอพุนพิน อำเภอนาสาร อำเภอท่าชนะ อำเภอพนม อำเภอกาญจนดิษฐ์เป็นต้น เพื่อที่จะได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตลอดทั้งพัฒนาระบบการเลี้ยงโคเนื้อ และนอกจากนั้นแล้วได้มีการอบรมการตัดแต่งเนื้อเพื่อที่จะขายนะครับในระบบการประชาสัมพันธ์ในส่วนหนึ่งนะครับที่โคออปซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดประกวดโคเนื้อชิงแชมป์ภาคใต้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และหลังสุดก็คือการนำพาเกษตรกรนั้นไปดูงานที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดราชบุรี จังหวัด นครปฐมและจังหวัดระยอง ซึ่งทำให้เกษตรกรนั้นได้เห็นภาพที่ มีการจัดการฟาร์มขนาดใหญ่ที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากโครงการนี้ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ภาพสะท้อนจากเกษตรกรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ ซึ่งอยากให้ท่านได้ติดตามชมในกิจกรรมตลอดทั้งข้อคิดเห็นจากเกษตรกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ในวิดีทัศน์ที่ได้จัดทำนี้ครับ การที่มาคุยกันเสวนานะครับ เรียกว่าเป็นเสวนาครับ เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับว่า ทาง <coughs> มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้ทำวิจัยสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ คือเรื่องเศรษฐกิจระบบการเลี้ยงสัตว์ในสวนปาล์มโดยการเลี้ยงโคเนื้อนะครับ โดยมีนักวิจัยสี่ท่านนะครับ คือผมอาจารย์ณัฐยา คุณสาโรจน์แล้วก็พี่บันเทิงที่มนเทียนนะครับ จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเป็นผู้ทำการศึกษาวิจัย และเรื่องที่สองคือเรื่องของ การ พัฒนา ระบบการเลี้ยงโคเนื้อและเนื้อโคจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงปี ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ เวลาจะขายวัวคือพ่อค้าบอกว่าอีกอาทิตย์หน้าเข้ามา ก็อาจจะไม่ได้เข้ามา หรือในเรื่องของบริหารจัดการเองก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆ แต่พอเดือดร้อน อยากขายบางครั้งก็ไม่ทันใจเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ผมเคยดิ้นรนเรื่อง อ่าต่อสู้มากับ ราคาวัวที่ตกต่ำ ไม่เคยเห็นว่า อาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยของเกษตรกรเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการขายวัวทุกครั้งนะครับ แล้วเกษตรกรที่ลงทุนเนี่ยหนึ่งทำแปลงหญ้า ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับสอง ในการขุนวัวเนี่ยต้องใช้อาหารข้น นะครับเวลาขายวัวเนี่ยไม่ได้ราคา ถามว่าคนที่ได้ราคาคือใคร หนึ่งคนที่ขายอาหารสัตว์ สองพ่อค้าคนกลางนะครับที่มาซื้อวัวพวกเราไป ราคาในท้องตลาดราคาวัวตอนนี้ขยับขึ้นมา ถึงกิโลละหกสิบบาทนะครับ แต่เราจะขายให้ได้แปดสิบถึงเก้าสิบบาทเนี่ยเราจะทำอย่างไร นะครับก็เลยคุยกับ ดร.โอภาสแกก็มาทำโครงการนี้ขึ้นมา
ปรากฏว่าหาลูกวัวไม่ได้ นี่คือปัญหาสำคัญ ลูกวัวไม่มีทั้งประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้คือลูกวัวไม่มีหา ไม่ได้ และแม่วัวเองก็ถูกทางเวียดนาม เมืองลาวยังซื้อวัวไทยไปกินแล้วนะครับ ตอนนี้เขมรก็ซื้อวัวไทยไปกินแล้ว แล้วไม่ต้องพูดมาเลเขาเอาวัวไทยเข้ามาตลอด แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ซื้อวัวไปกินแล้วนะ แผนก็คือซื้อแม่วัวไป แล้วไปปรับปรุงพันธุ์ และเขาวางแผนที่จะ เขารู้แล้วว่า ถ้าเอาวัวเมืองไทยไปกินต่อไปเมืองไทยก็ไม่มีวัวแล้ว เมืองไทยเองต้องซื้อเนื้อออสเตรเลียมากินแน่ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ ก็พยายามคิดว่าเอ๊ะจะทำไงนะ อยากส่งวัวไปที่สหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนหรือโพนยางคำ เข้ากับทีมทางโน้น เพื่อที่จะตอนนี้โพนยางคำมาเปิด เนื้อกระทะร้อนทางไปบิ๊กซีแล้วนะครับ ดังนั้นเขาก็จะเอาวัวทางอีสานทางขุนทางมุกดาหารทางโน้นมา แต่เราเองเนี่ยเราดูวัวเราสิครับ เห็นนะครับ ว่าเราเลี้ยงวัวได้ และสามารถที่ทำเนื้อวัวขุนได้เช่นเดียวกัน แต่เราจะมีโอกาสที่จะทำเนื้อให้มัน เข้าไปสู่ตลาดหรือตีตราหรือเข้าห้าง ได้ยังไงบ้าง อันนั้นก็คือเป็นมุมมองหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกนะครับ
เพราะว่าการเลี้ยงโคเนี่ย เราจะเห็นว่าเราเลี้ยงกันใช้เวลากว่าจะได้ลูกละตัวเป็นปี แล้วก็จะได้เลี้ยงก็ใช้เวลาหลายปี เมื่อมีความตั้งใจแล้วที่จะส่งเข้าโครงการนี้ก็อยากจะให้ทำต่อเนื่อง แล้วก็สนับสนุนให้ ให้จริงจังนะครับ โดยเฉพาะ ด้านอาหาร เท่าที่ดูแล้วก็ มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อการเลี้ยงโคมาก ราคาก็ผมคิดแล้วก็ถูกกว่าท้องตลาด ก็อยากจะได้ตัวนี้เอามาเสริม แล้วก็อยากจะได้ เกษตรกรอยากจะได้ โดยเฉพาะผมเนี่ยผมอยากจะได้ แปลงหญ้าเป็นของตนเอง ถ้ามีพื้นที่อยากจะฝากเพื่อนที่เลี้ยงนะได้มีแปลงหญ้าเป็นของตนเอง มาอย่างที่นี้น้องหนันก็ ที่คุยไปแล้วว่าทุกเช้า แต่ก็ยังมีอาหารเสริมเช่นต้นกล้วย ก็มาเสริมด้วยต้นสาคู นะครับ แล้วก็ด้านการปรับปรุงพันธุ์นะครับสำหรับของผมเนี่ย ผมก็เลี้ยงมานานแล้วก็ทางกลุ่มโดยเฉพาะพี่วี แล้วก็เพื่อนๆก็อยากให้ผมปรับปรุงพันธุ์ใหม่ เป็นการเรียกร้องของทีมงานผมก็ขายของผมไปหมด ตอนนี้ก็ผมก็ได้ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาแล้วเพื่อรองรับโครงการนี้ด้วย
ผมในนามประธานชมรม โคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์นะครับก็รู้สึกว่ายินดีนะครับที่ทางมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ให้เกียรติอันสูงส่งตรงนี้นะครับเพื่อจะมาพูดคุยหรือเสวนานะครับให้สมาชิก พวกเราชาว ชาววัวทั้งหลายนะครับได้รู้ทิศทางนะครับว่าเราจะอยู่กันยังไง ต่อไปจะเป็นยังไงมั่งสถานการณ์เป็นยังไงมั่งนะครับ
ผมถามสมาชิกว่า ในความรู้สึกท่านเป็นผู้เลี้ยงวัว จากปี สี่แปด จนถึงปี ห้าหนึ่ง ทำไมวัวจึงเพิ่มขึ้นมันเกิดจากอะไรครับนโยบายสปคให้เลี้ยงวัวในสวนปาล์มใช่หรือไม่ หรือปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดระดมทุนจัดหาพันธุ์วัวมาให้ใช่หรือไม่หรือราคาวัวดีใช่หรือไม่เป็นคำถาม ครับเปิดประเด็นเสวนาเบื้องต้นครับ
วัฏจักรนะ คนภาคกลางจะมาหาวัวมันบราหมันแดงภาคใต้เยอะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคนที่เลี้ยงบราหมันพันธุ์แท้ก็จะเป็นที่รู้กันว่าบราหมันขาวนี่ถ้าใส่พ่อบราหมันแดงมันจะออกแดง มันก็เหมือนกับแม่พื้นฐานอีกชั้นหนึ่งที่ว่าพวกเล่นวัวแฟนซีจะเอาไปใช้ครับ พวกนี้ก็ จะหาบราหมัน ให้ราคากันสูงสูงคนที่เลี้ยงลูกผสมสายเลือดสูงก็ อีกอีกระดับหนึ่งที่ว่าขาย หลายหลายต่อ
ก็ระบบการเลี้ยง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะกึ่งปล่อยแปลงและขังคอกดังนั้นอย่างพี่หมึกนี่ก็คือขังคอกขังคอกนี้ก็จะมีอยู่ จำนวน สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ครึ่งหนึ่งของคนเลี้ยงวัวทั้งหมดเลยคือเป็นลักษณะว่าขังตอน ครึ่งวันอีกครึ่งวันก็ปล่อยอย่างคุณอุทัยเนี่ยขังไว้ครึ่งวันใช่ไหมแล้วตอนบ่ายก็ปล่อยเข้าสวนตอนเย็นก็กลับมานะครับตรงเนี่ยมีเป้าหมายก็คือว่าอย่างเรามารวมกันนั่งคุยกันอยู่วันนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเราเป็นเครือข่ายเป็นชมรมที่เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงวัววัวเนี่ยมารวมกันอยู่จุดนี้ มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอ ที่เข้ามาร่วมรับฟังและสนับสนุนในเชิงของนโยบายกับกลุ่มเรา โดยมีสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนที่อาจจะมาให้การสนับสนุนในเชิงวิชาการและงบประมาณบางส่วนเข้ามาด้านนี้กับพวกเราเห็นไหมทุกลูกศรมันพุ่งมาที่กลุ่มเกษตรกรและก็ศูนย์วิจัยสถานีของกรมปศุสัตว์นะครับเช่นศูนย์วิจัยพืชอาหารสัตว์ศูนย์วิจัยที่มรวน ก็มีลูกศรพุ่งมาตรงนี้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีก็พุ่งมาตรงนี้สำนักงานปศุสัตว์ก็พุ่งมาที่พวกเราและอบตอบจ ก็จะพุ่งมาที่พวกเรา โดยนโยบายหรือโดยงบประมาณนะครับ กลุ่มเราเลี้ยงที่ผ่านมาเนี่ยเอากากฟางให้กินเอาหญ้าธรรมชาติและมีการเสริมฟาง และมีแร่ธาตุแขวน ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมครับ แล้วคนที่เลี้ยงโดยประสบการณ์มาคิดว่าจะทำอย่างนี้ต่อหรือจะทำยังไง
ต้องพัฒนาเรื่อย
พัฒนาจะต้องทำยังไงพี่หมึก
ๆคนว่าอาหารแกงอะไรเป็นทิพเลย
เราเคยมีสถานที่ผสมอาหารมีการใช้มันสำปะหลังมีการใช้อัตราส่วนพลังงานโปรตีนตรงนั้นแต่เราก็ไม่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ครับ
ตุ้งเกิน
อืม ครับอันนี้เราฝากประเด็นก่อนนะครับ คนกินเนื้อเนี่ยเขาสนใจที่จะกินเนื้อเป็นสเต็กจริงหรือเปล่าเขาจะกินบาร์บีคิวหรือหรือจะยังสนใจพวกกลิ้งอยู่เนี่ยนะครับมาดูจากงานวิจัยตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ส่วนหนึ่งนะครับคนซื้อเนื้อเนี่ยเขาสนใจความนุ่มอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะซื้อเนื้อแต่ละทีเนี่ยเขาบอกว่าขอให้นุ่ม แสดงว่าเขายังสนใจคำว่าวัวขุนอยู่มากกว่าเนื้อธรรมดาไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสดและเป็นเนื้อนะฮะ ดังนั้นความนุ่มเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผู้ซื้อเขาสนใจแม้กระทั่งว่าพ่อค้าที่ซื้อซากไปขายเนี่ยก็ยังสนใจอยู่นะครับ แล้วราคาในการซื้อขายส่วนใหญ่แล้ว ถามดูนะครับกำหนดโดยผู้ซื้อเนี่ยมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กำหนดโดยผู้ขายเนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนครับว่าเวลาซื้อเนื้อเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่กำหนดไม่ได้แต่ผู้ขายตั้งราคาและกำหนดราคา
ตั้งแต่รัว เออ ไอ้ลงกินเล็กลงไม่ได้
เราไปซื้อที่ตลาดแน่นอนครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่มีสินค้าบางอย่างที่พบว่ากำหนดโดย ผู้ซื้อ เช่นอะไรขี้ยางใช่ไหมยาง <laughs> เราไปซื้อกลายเป็นว่าเราขายเนี่ยผู้ซื้อเป็นผู้กำหนดราคา วัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เมื่อ ปีสองปี ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ วัวทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ หกหมื่น ตัวตัวนะครับแต่ตอนนี้เหลือน้อยลงแล้วนะครับเปรียบเทียบแล้วว่าก็ค่อยหักมาอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก็คุยแล้วหลายๆคนก็เห็นด้วยแต่คนจะเป็นตัวกลางในการที่จะดำเนินการเนี่ยก็ คุยคุยกันชมรมเขาก็โอเคอยู่นะชมรมก็สนใจนะครับเป็นช่วงที่มีกิจกรรมอะไรสักอย่างที่ราคาวัวมัน แพงขึ้นแล้วก็จากนั้นก็ลดลงมาสี่แปด สี่แปด สี่แปดลงมา แต่ถ้าเป็นวัวขุนเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ห้าสิบสองบาทแล้วถ้ามีลูกตัวผู้หรือจะขุน เราก็คอยดูว่าต่อไปเนี่ยเราขุนแล้วเนี่ยอยากพูดให้ผมถามจริงๆว่าห้าตัวเนี่ยที่ขุนเนี่ยกะว่าจะขายให้ใครหรืออย่างไร
ตอนนี้ พ่อค้าเขามาติดต่อกันเยอะแยะครับ
ทุกวันใช่ไหมเออขายไม่ยากช่วงนี้
ขายไม่ยาก เอออาจารย์อาจารย์ช่วยพูดเรื่องอันนี้ได้นิดหนึ่งครับ เรื่อง ไอ้งัวบากิวอะครับ เพราะว่าน้องๆใหม่ของผมเนี่ยเหมือนอย่างน้องสองคนที่มาวันนี้นี่เขาก็สนใจกัน
ครับ สนใจอยู่นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่ในกลุ่มก็มีพี่นกคนของที่ก็ยังเลี้ยงเยอะ แล้วก็มีพี่ จากหมู่หก
ครับ
แกก็เลี้ยงเยอะ
ครับ
ถึง ผมก็สนใจมากอาจารย์ที่ว่า
ครับ
ตัวมันไม่ใหญ่เกินแต่มันแลก
อืมอืม
อัตราแลกเนื้อนี่มันเยอะ ครับ
อืม อ่า
ก็เรื่องวัว
คนที่ไม่มีพื้นที่ปลูกหญ้า ก็เริ่มที่จะคำนึงแล้วว่าเออพอทำสวนปาล์มสวนยางแล้วปล่อยวัวไว้เนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ในสวนตัวเองมันไปสวนเพื่อนด้วยเขามาปรับต้นหนึ่งก็สี่ห้าร้อยหรือยิ่งต้นยางปลูกเล็กๆเนี่ยนะ ก็เริ่มเป็นปัญหาภาระดังนั้นว่าระบบการเลี้ยงวัวสปกก็เลยบอกว่าให้เลี้ยงใหม่ซะอย่าปล่อยเลี้ยง มีพื้นไม่ใช่ชื่อก็ฉีกอ่านเลยว่าผมทำอะไรบ้างนะครับข้างใน คือ ตอนนี้ก็เอาน้ำเชื้อของ วัวญี่ปุ่นเพราะว่าเราบอกว่าเราเลี้ยงวัวพื้นเมืองแล้วขายมันไม่ได้กิโลละหมื่นเนี่ยเอาน้ำเชื้อวัวโกเบที่เขาขายกันกิโลหมื่นเอามา เราให้ฟรีนะตอนนี้ดังนั้นถ้าท่านอยากได้น้ำเชื้อวัวญี่ปุ่นเนี่ยไปขอที่ผมนะ ตอนนี้วันศุกร์นี้ผมจะขึ้นไปดูกระสอบปุ๋ยแล้วก็ทำเป็น โลโก้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับดังนั้นจุดที่เกษตรกรเรายังคิดว่ามันทำแล้วขายไม่ได้เราก็จะต่อยอดให้เราโฆษณาให้ลงอินเทอร์เน็ตให้นะครับ ดีนะอ้วนเลย
วัวหลุมดูได้แต่วัวหลุมของผมปิดเพื่อ
นี่ยังกัด
บางที ไปหาอีกตัวหนึ่งโอเคไม่ต้องมาอีกเที่ยวหนึ่งแพง
แต่มันเริ่มมันเลยมันเริ่มรับกันได้
ตอนนี้มันอ้วนแล้ว เนี่ยของน้องอีกคนเดียว
ตอนนี้มันอ้วนตึ้งมันไม่รบกันแล้ว
นะ คือ จริงๆนะใช้มันสามสูตรเลยก็ได้ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ นะครับ
ในกรณีถ้าโปรตีนมันสูงเกินมันมีผลยังไงบ้างคือมันเรา
มันเปลืองตังค์เรา
เรา